วันนี้มีเรื่องมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นการสัมภาษณ์ไกด์ทางการแพทย์ หนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าโทนี่ค่ะ อาศัยอยู่ในกรุงโซล เขาบอกว่ามีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเมื่อคุณมาทำศัลยกรรมในเกาหลีใต้ ซึ่งคุณรู้ไหม คนเกาหลีทุกๆคนเนี่ยทำงานหนักมาก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนเกาหลีทุกๆคนจะเป็นคนดีนะ ซึ่งมีคนที่ต้องการจะได้เงิน แล้วก็ต้องการที่จะได้สิ่งของมากมาย เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจะทุ่มกายแรงกายแรงใจ เพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยอยู่รอด นั่นก็เพราะว่าทำเพื่อเงินเท่านั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินทางมาที่เกาหลีใต้ แล้วต้องการจะทำศัลยกรรมกับใครก็แล้วแต่ เมื่อคุณได้ทำข้อตกลง เพราะฉะนั้นก็เข้าใจนะ ว่าคุณจะต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้รู้ไหม มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือน ก็คือถ้าเกิดคุณมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้ คุณจะต้องมีคลินิก ซึ่งในคลินิกเนี้ยต้องสอบถามเขาก่อนว่ามีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเมื่อมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีการบันทึกกิจกรรมเอาไว้ทุกๆอย่าง เพราะว่ามีเหตุผลหนึ่ง เนื่องจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีเรื่องราวที่เป็นประเด็นบางอย่าง รู้ไหมว่าสถานที่บางที่เนี่ยเขามีการตลาดที่ดีมาก ซึ่งนั่นน่ะก็ไม่ได้หมายความว่าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่ที่เชื่อถือได้ โดยบางที่เนี่ยเขาจะดึงผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านนั้นมาเป็นตัวดึงเพื่อมาเป็นหัวหน้า แต่จะเรียกแบบนั้นก็ไม่เชิง เหมือนกับเป็นคนมาคอยให้คำแนะนำเท่านั้นเอง แต่ว่าหลังจากกระบวนการต่างๆเริ่มขึ้น เขาก็ไม่ได้เป็นคนทำนะ ซึ่งเขาเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาก็เพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็คนที่เดินทางมาที่เกาหลีใต้ เพื่อต้องการจะเสริมความงาม บางคนก็ต้องเจอกับหมอมือใหม่ ซึ่งเรียกพวกนั้นว่าเขาเนี่ยจ่ายเงินค่าหมอไป แต่ว่าฝีมือที่ได้ก็ไม่ได้การันตีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของไง เขาเป็นแค่มนุษย์เงินเดือน เขาเพียงแค่มาทำงานของเขาให้สำเร็จตามขั้นตอนต่างๆที่วางเอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สนใจเลยว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง บางทีพวกเนี้ยเขาเรียกกันว่าหมอผีนะ คือจริงๆเนี่ยหายากมากๆเลยในทุกวันนี้ เพราะว่าเกือบทุกๆสถานที่จะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าใครเป็นคนทำศัลยกรรมให้คุณกันแน่ เป็นหมอที่คุณได้ตกลงเอาไว้ หรือว่าเป็นหมอคนอื่น โดยมีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากที่หมอคนนี้ออกมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้น อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ต่างชาติใช้ชื่อว่ามาริลีน วิลค็อกซ์ เธอบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอเมริกาเหมือนกัน คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะสามารถไว้ใจใครได้บ้างอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าจัสมี บอกว่าเหมือนกับละครซีรีส์เกาหลีเลยอะฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมในกรุงโซลคนถึงทำอาชีพทนายกันมากมายขนาดนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะไม่เปิดเผยชื่อ บอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในตุรกีเหมือนกัน และก็บางสถานที่เนี่ยเขาเสนอราคาให้ถูกๆด้วยนะ แต่ว่าผลที่ออกมาก็จะพูดอะไรไม่ได้นะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าลิน เธอบอกว่าในการทำศัลยกรรมความงามเนี่ยฉันรู้สึกว่าไว้ใจใครไม่ได้นะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้การันตีว่าออกมาแล้วหน้าตาของคุณจะเป็นแบบไหน ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเมเดลีน เธอบอกว่าฉันเรียนรู้เรื่องราวมากมาย จากละครแล้วก็ซีรีส์เกาหลี ฉันตกใจมากๆ ฉันเชื่อนะว่าคนแบบเนี้ยน่าจะมีมากมายในสังคมเกาหลีแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าแดน เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำศัลยกรรมที่คุณหมอเนี่ยสามารถเชื่อถือได้ แล้วก็ไว้ใจได้ แนะนำเรามาสอบถามที่ญี่ปุ่นสิ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันรู้สึกว่าเรื่องราวแบบเนี้ยคุ้นๆว่าเคยมีเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนเรื่องหนึ่งหรือเปล่า ประมาณว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของที่นี่หรือเปล่า อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าแอนนี่ออนนี่ เธอบอกว่าฉันเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน หมอผีเนี่ยจริงๆ มีในเกาหลีเยอะเหมือนกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันรู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่มีคนรู้นะ แต่พอรู้แล้วก็อึ้งเลยอะขนาดในเมืองหลวงของเกาหลีใต้ ประเทศที่พัฒนาแล้วยังมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกเหรอเนี่ย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าโยมาม่า บอกว่าก็เป็นความจริงในเกาหลีใต้ที่ทุกคนจะต้องยอมรับ ไม่ค่อยมีใครออกมาเปิดเผยหรอก อีกคอมเมนต์หนึ่งต่างชาติใช้ชื่อว่าเอเลนาค่ะ เธอบอกว่าขอบคุณคนนี้มากๆเลยที่ได้ออกมาบอก ความจริงก็คือความจริง โอผี คือเป็นเรื่องจริงเหรอนี่ หมอผี ตอนแรกฉันถือว่าคำนี้มีแต่พวกใช้เฉพาะในทางไสยศาสตร์เท่านั้นนะ แต่ว่าหมอผี อันนี้คือหมอที่ไม่ใช่คนจริงๆไง เขาก็เลยใช้คำสวมหมอว่าเป็นหมอผี อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าคริสตินเปอร์โต เธอบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ฉันเคยดูมาก่อน ขอบอกเลยนะ ว่าใครที่จะไปเกาหลีเนี่ยทำอะไรก็จะต้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าใครๆก็อยากได้เงินกันทั้งนั้น และที่สำคัญคนเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยนะ ซึ่งเดาได้ไม่ยากเลย แล้วก็มีต่างชาติอีกคนนึงนะคะ เธอใช้ชื่อว่าเอลล่า เธอบอกว่าฉันไปเกาหลีเพื่อที่จะเสริมความงามของฉันแหละ รู้ไหม มีไกด์คนหนึ่งแนะนำให้ฉันไปที่นั่น งานออกมาแบบไม่เรียบร้อยเลยอะ สรุปสุดท้ายฉันขอคืนเงิน แต่รู้ไหม สุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะแบล็กเมล์ฉันกลับ ฉันพูดความจริงอะไรไม่ได้เลยที่นั่น คือแบบว่าแย่มากๆเลย ซึ่งมีคนมาถามนะคะ ว่าคุณไปที่ไหนหรอ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบค่ะ และมีต่างชาติอีกคนหนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่า เอช เอ็ม เธอบอกว่าฉันเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้มาก่อน เกี่ยวกับหมอที่ไม่ใช่หมอจริงๆอะ ซึ่งเท่าที่ฉันรู้นะ ในเกาหลี พวกที่ไปเสริมความงาม แรกเริ่มอาจจะมีศัลยแพทย์จริงๆ แต่ว่ารู้ไหมหลังจากนั้น บางคนจบเพียงระดับประถมศึกษาเท่านั้นเองนะ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่สองที่คอยทำต่อให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคาดหวังเลยว่าทำออกมาเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง และมีต่างชาติอีกคนหนึ่งน่าใช้ชื่อว่ามิเชล เธอบอกว่าฉันเข้าใจแล้วแหละ แบบเนี้ยหมอทนายจะต้องเข้าแล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าลิสจี เธอบอกว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ผู้คนจะต้องทำงานหนักมากๆเลย ฉันรู้ดี เพราะว่าฉันเคยไปอาศัยอยู่ที่นั่น โชคดีจังเลยที่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะพยายามใส่ใจไปที่อื่น แต่รู้ไหมว่าสุดท้ายการมีชีวิตอยู่ในเกาหลีเนี่ย คุณจะไม่พบกับความสมดุลเลย เพราะว่าทุกๆอย่างจะต้องใช้เงินเพื่อแลกมาทั้งนั้น คนเกาหลีเนี่ยทำงานหนักมากๆเลยนะเพื่อที่ว่าเวลาออกจากบ้านจะได้ได้รับการยอมรับ แล้วก็มีหน้ามีตาในสังคม พวกเขาจะต้องขับรถหรูแต่งตัวดี แต่ว่าความจริงแล้ว พวกเขาแทบจะไม่มีแก่นสารอะไรเลย เขาเพียงต้องการเหมือนกับกุญแจดอกหนึ่ง ที่จะไขชีวิตของเขาไปในทางที่ถูกต้อง แต่แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าตอนนี้ในสื่อโซเชียลก็มีเรื่องราวมากมายที่ได้เปิดเผยให้รู้ว่าจริงๆแล้วสังคมของคนเกาหลีเนี่ยพวกเขาเป็นประเทศที่สิ่งที่นำเสนอออกมาไม่ใช่เรื่องจริงในชีวิตของพวกเขาเลย ฉันบอกเลยนะว่าคนเกาหลีจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่นเลยนะ เป็นคนละแบบเลยแหละ และใครก็ตามที่คิดว่าคนเกาหลีโดยเฉพาะผู้ชายจะเป็นคนที่ nice มากๆ ฉันขอบอกเลยว่าคุณน่ะคิดผิด ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองสิ แล้วคุณจะรู้ ขนาดเข้าไปตามโรงแรมเนี่ย คือมีเรื่องราวมากมายที่หลายๆคนนั้นเล่ามาลองไปเสิร์ชดูละกันว่าถ้าเกิดคุณไปเที่ยวเกาหลี เวลาเข้าไปในโรงแรม คุณจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าการเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำสาธารณะ หรือว่าห้องน้ำในโรงแรมในประเทศเกาหลีใต้ มีเรื่องราวที่เรียกว่าโด่งดังในสื่อโซเชียลอย่างมาก แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครเปิดเผยนัก แล้วจะมานำเสนอในตอนต่อไป อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ